สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblack เติมเกม ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblack เติมเกมได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาล่ะครับ สำหรับในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่ดันเจี้ยนเนื้อเรื่องปราการแห่งความมืดในระดับทั่วไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาต่อกันที่ stage ที่สาม แล้วก็ stage ที่สี่ และสำหรับในสอง stage นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสายฟรีเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นด่านที่เน้นพลังโจมตีเป็นหลักเลย ถ้า damage ไม่พอเล่นยังไงก็เก็บสามดาวไม่ไหวนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะในช่วงแรกเนี่ยเราเล่นแค่ผ่านก่อนก็พอนะครับ เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับดันเจี้ยนเนื้อเรื่องปราการแห่งความมืดในระดับทั่วไปใน stage ที่สามและ stage ที่สี่ถ้าพลังโจมตีของเราแรงพอก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับ แค่ทำตามที่ผมแนะนำก็พอนะ ยังไงก็สามารถเก็บครบสามดาวได้แน่นอน เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เรามาต่อกันที่ดันเจี้ยนใน stage ที่สามเลยนะสำหรับในดันเจี้ยนนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าถ้า damage เราไม่แรงพอ เราก็จะเก็บสามดาวไม่ได้นั่นเองนะ ซึ่งเงื่อนไขในการผ่านใน stage นี้ก็คือเราจะต้องฆ่าบอสนกเหยี่ยวให้ตายภายใน ยี่สิบเจ็ด turn นะครับ และถ้าดูจากพลังลบของตัวละครผมในตอนนี้แล้วเนี่ย ก็น่าจะยังฆ่าบอสไม่ทันหรอกนะ เพราะฉะนั้นในดันเจี้ยนนี้สำหรับผมแล้วก็เอาแค่เล่นผ่านก่อนก็พอนะครับ ส่วนใครที่ damage แรงอยู่แล้ว ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ นี่นะครับ เมื่อเราเข้า dungeon มาแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ โจมตีบอสนกเหยี่ยวอย่างเดียวเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องสนใจบอสหมาป่านะครับ turn แรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดยาเพิ่มเลือดหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยื้อไม่ไหวนะครับผม นี่นะครับ หลังจากปั๊มยาแล้วกด skill อะไรได้ก็ทำการโจมตีใส่นกอินทรีได้เลย ตอนแรกผมนึกว่านกเหยี่ยวนะครับ ที่ไหนได้เป็นนกอินทรีเนาะ <laughs> โอเคนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยนกนะครับก็จะทำการโจมตีใส่เรานะ ส่วนเจ้าหมาป่าเนี่ยมันก็จะทำการกางอาณาเขต skill ใส่เรา ซึ่งถ้าเรานะครับผมตัวละครเก่งพออยู่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเดินหนีก็ได้นะ แต่ถ้าตัวละครยังไม่ค่อยเก่งแบบผมเนี่ยก็แนะนำว่าเดินหนีก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะยังไม่หนีแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้บอสโจมตีเพื่อที่เราจะได้ใช้ท่า ulti นั่นเองเนาะ อู้ติดคิทีละ สามพันสี่ร้อย นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับอาวุธปืนไฟฟ้าเนาะ ก็เป็นอาวุธที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปลง dungeon หรือว่าเอาไปเล่นใน พี วี พี เนาะ นี่นะครับบอสนกอินทรีนะครับผมมันก็จะมี skill ในการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะทำให้เราเนี่ยฆ่ายากขึ้นไปอีก โอเค พอมาถึง turn นี้ก็เหมือนเดิมครับ มี skill อะไรใส่ได้ก็จัดไปชุดใหญ่เลย ไม่รู้คิจะติดมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ถ้าติดคิเยอะหน่อยนี่ก็น่าจะสบายนะครับโอ้ติดคิแค่ดอกเดียวนะ <laughs> ก็อย่างว่านะครับ damage ตัวละครของผมตอนนี้มันยังนิดหน่อยอยู่เลยอ่ะ มันก็เลยสู้บอสลำบาก โอ้นี่นะครับผมตอนนี้เนี่ยบอสหมาป่าก็จะกางอาณาเขตใส่เราอีกแล้วนะ ใน turn นี้เนี่ยผมจะไม่ยืนรับ damage แล้วนะครับ เพราะว่าพลังชีวิตเหลือน้อยเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะทำการกดฟื้นฟูพลังชีวิตก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดินออกมา แล้วก็เหมือนเดิมครับทำการโจมตีบอสนกอินทรีได้เลย เอ๊ะทำไมรอบนี้ไม่มีระยะบอกก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ว้าว ติดคีอีกแล้วนะครับ เออ สุดยอดเลยฮะสำหรับอาวุธปืนไฟฟ้าเนี่ยสงสัยผมน่าจะต้องเอามาเล่นแล้วล่ะ นี่นะครับ บอสนกอินทรีฟื้นฟูพลังชีวิตที่ หกพัน กว่าเลยนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่บอสมันจบ turn เนี่ย เลือดของบอสมันก็จะลดลงด้วยนะครับผมประมาณ สองถึงสามพัน เลยนะ เอาละครับ turn นี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ กด skill ไปได้เลย แล้วก็ทำการโจมตีบอสได้เลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่ สิบห้า แล้วนะ ถ้าอยากจะเก็บให้ได้สามดาวเนี่ย เราต้องไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด turn เนาะ ดูแล้วผมไม่น่าจะทันหรอกนะ เอาละ ตอนนี้บอสก็โจมตีใส่เราอีกแล้ว เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวบอสหมาป่าเนี่ย มันก็จะทำการกางอาณาเขตใส่เราอีกแล้ว ซึ่งในรอบนี้เนี่ย ผมว่าผมจะไม่หนีนะ ผมจะกด skill ulti นะครับ ใส่บอสนกอินทรีเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพอหมาป่าโจมตีเนี่ย เราก็จะได้เก็บนะครับผมเกรด ulti เพิ่มขึ้นมาอีกรอบนึงเนาะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนทุกนัดหรือเปล่า เดี๋ยวเรายิงเต็มที่เลยแล้วกัน เรียบร้อยนะครับผม โดนแค่สองนัดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หลุดไปนัดนึงนะครับ น่าเสียดายมากๆเลยอะองศาในการยิงเราไม่พอนะ นกมันก็บินซะสูงเกินอะนะ นี่นะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตอีกแล้ว และแบบนี้เราจะจบทัน ยี่สิบเจ็ด turn ได้ไงอะ <laughs> เอาละครับ turn ต่อมาเนี่ย เพื่อความปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวเราก็ฟื้นฟูพลังชีวิตก่อนนะครับ โอ้ องศาในการยิงแทบไม่มีเลยนะครับเนี่ย จะไหวหรือเปล่า น่าจะโดนอยู่นะครับผม อ้าว ไม่โดนเฉยเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> เออ อันนี้ก็คือข้อเสียของอาวุธที่มีองศาในการเล่นน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ได้จะเก็บสามดาวอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เอาแค่ผ่านก็พอนะครับ โอเค ตอนนี้บอสหมาป่าก็กลางอาณาเขตอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็เดินหลบก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อความปลอดภัยอ่ะ ถ้ามี skill เพิ่มเลือดก็อย่าลืมกดด้วยนะครับ โอ้โห พอกด skill เพิ่มเลือดปุ๊บครับผมเป็นไง ระยะองศาในการยิงไม่พออีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห อยากจะบ้าตายอะไรกันครับเนี่ย เราเสียโอกาสในการโจมตีบอสไปสอง turn แล้วนะ โอ้โห แย่เลยแบบนี้แย่เลย <laughs> สงสัยดูแล้วผมน่าจะเก็บได้แค่ดาวเดียวเนาะ ถ้าใครมีอาวุธพวกก้อนอิฐนะครับผม หรือว่าอาวุธที่องศาในการเล่นเยอะๆเนี่ย มันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะนะ นี่นะครับ turn นี้เดี๋ยวเราก็ใช้ skill ulti โจมตีใส่บอสไปได้เลย อู้ ติดคิ ว้าว ความแรงใช้ได้ ถ้าสมมุติว่าผมไม่พลาดไปสอง turn เนี่ย บอสก็มีโอกาสตายอยู่นะ คิดว่า ตอนนี้เราก็แค่ลุ้นให้มันได้ครบสองดาวก็ยังดีเนาะ เอาละครับ ตอนนี้บอสนกอินทรีก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ อ้าว ทำไมอยู่ดีๆพลังชีวิตของเราเด้งขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ เป็นยังไงครับ องศาในการยิงพอหรือเปล่า ได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่า damage จะเพียงพอหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองดู โอเค บอสไม่ยอมตายนะครับ แค่นิดเดียวเองอะ <laughs> แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะเก็บได้ประมาณสองดาวแหละ โอ้ บอสฮิลเพิ่มขึ้นมาอีก หกพัน แต่ว่ามันก็เลือดลดไปอีก ห้าพัน กว่านะครับ ก็น่าจะผ่านแหละ turn นี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ นี่นะครับ เราก็ทำการโจมตีบอสได้เลย ไม่ต้องหลบ skill แล้วล่ะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการฆ่าบอสนกอินทรีได้เนาะ ประตูนะครับผมมันก็จะเปิดออกแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถผ่าน dungeon ใน stage นี้ได้ทันทีเลยนะ ส่วนระดับดาวที่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวน turn ในการเล่นเนาะ ถ้าอยากจะผ่านสามดาวก็ต้องเล่นให้ทันภายใน ยี่สิบเจ็ด turn นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ dungeon ใน stage ที่สี่เลยแล้วกันนะ สำหรับ dungeon นี้ก็ค่อนข้างเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะถ้า damage เราไม่แรงพอเราก็จะเล่นไม่ผ่านนะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะต้องทำลายประตูแห่งนรกทั้งสี่อัน ให้พังก่อนที่บอสมิโนทอร์จะตื่นขึ้นมา ไม่อย่างนั้นเราจะถูกปรับแพ้ทันทีนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเข้ามาใน dungeon แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องโจมตีประตูแห่งนรก ซึ่งประตูที่เราจะสามารถโจมตีได้เนี่ยจะต้องเป็นประตูที่ทำการอ้าปากอยู่เท่านั้นนะ ถ้าเป็นประตูที่ทำการปิดปากเนี่ยเราจะโจมตีไม่ได้นะครับ สำหรับประตูที่อยู่ทางด้านบนนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำองศานะครับ ประมาณ หกสิบ องศา แล้วก็โจมตีไปด้วยความแรงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก นะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าความแรงมันไม่พอดีเนี่ย เราก็จะไม่สามารถทำลายประตูได้เนาะ เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ turn ที่สองนะครับสำหรับ turn ที่สองเนี่ยในรอบนี้นะครับประตูบานที่เปิดอยู่ก็จะเป็นทางด้านขวาล่างเนาะก็แนะนำว่าให้ทำมุมอยู่ที่ห้าสิบห้าองศาแล้วก็ยิงไปด้วยความแรงประมาณห้าสิบเอ็ดนะครับนี่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะน้ำหนักมันก็จะพอดีเลยเนาะแล้วเราก็จะสามารถทำลายประตูแห่งนรกได้นะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยประตูแห่งนรกก็พังไปแล้วทั้งหมดสองอันนะครับ นี่นะครับพอมาถึง turn นี้เนี่ยมันก็จะมีโล่ที่เป็นหัวสิงโตนะครับขึ้นมาบังประตูเอาไว้ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถโจมตีประตูได้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำลายโล่หัวสิงโตนี้ให้พังก่อนนะ และตรงนี้เนี่ยแหละนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถผ่านสามดาวได้นะครับถ้าเกิดว่า damage เราไม่แรงพอเนาะ สำหรับโล่หัวสิงโตนะครับในตอนนี้เนี่ยผมต้องใช้จำนวนรอบในการเล่นประมาณถึงสามรอบเลยนะถึงจะสามารถทำลายโล่ได้นะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลามากๆเลยนะ นี่นะครับแต่ถ้าใคร damage แรงเนี่ยโจมตีแค่สองครั้งก็น่าจะพังได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ประตูแห่งนรกที่เหลืออยู่ก็จะเป็นสองบานที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เอาละเดี๋ยว turn นี้เนี่ยผมน่าจะสามารถทำลายโล่หัวสิงโตได้แล้วนะ โอเคนะครับก็กด skill ไปเลย แล้วก็ทำการทำลายไปได้เลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับตอนนี้โล่ที่เป็นหัวสิงโตเนี่ยก็พังเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า turn ต่อไปเนี่ยประตูบานไหนมันจะอ้าปากนะครับผม โอเคนะครับสำหรับใน turn ต่อมานะครับผมประตูบานที่อ้าปากก็จะเป็นประตูที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างนะสำหรับประตูซ้ายล่างเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ทำมุมไปที่ห้าสิบห้าองศานะครับสำหรับความแรงในการยิงเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับว่าให้ยิงแรงกว่าที่ระบบแนะนำประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดกำลังดีนะครับ นี่นะครับผมระบบแนะนำสี่สิบห้าผมยิงไปประมาณสี่สิบหกเนาะประตูก็จะพังทันทีนะครับ เอาละตอนนี้เราก็เหลือประตูอยู่แค่บานเดียวเท่านั้นแล้วนะก็เป็นประตูที่อยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ โอเคใน turn นี้ประตูอ้าปากพอดีนะครับสำหรับประตูที่อยู่ทางด้านซ้ายบนเนี่ยก็แนะนำว่าให้ตั้งมุมไปที่เจ็ดสิบองศาแล้วก็ยิงไปด้วยความแรงมากกว่าที่ระบบแนะนำประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดเนาะก็เหมือนกับประตูที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างเลยนะครับ นี่นะครับผมระบบแนะนำประมาณหกสิบเอ็ดนะผมก็ยิงไปประมาณหกสิบสองเนาะ เรียบร้อยนะครับผมเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำลายประตูได้ครบทั้งสี่บานแล้วนะครับที่สำคัญเนี่ยเราใช้จำนวน turn ในการเล่นไปแค่สิบเจ็ด turn เองนะเราก็จะสามารถเก็บสามดาวได้พอดีนะครับผม โอเคนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการเล่น dungeon เนื้อเรื่องปราการแห่งความมืดในระดับทั่วไปใน stage ที่สามแล้วก็ stage ที่สี่นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วใน dungeon นี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างเล่นง่ายอยู่นะเพราะว่ารูปแบบในการเล่นมันค่อนข้างตายตัวแค่ทำตามที่ผมแนะนำก็สามารถเก็บครบสิบสองดาวได้แบบสบายๆเลยแหละครับ แล้วสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม